AB Premium New Stock Car ครับ วันนี้ผมได้เจ้า Mercedes-Benz E Coupe ตัวนี้เป็นตัว Facelift นะครับ รหัส W207 ครับ ใครที่มองหาอยู่รถแต่งครบบอกเลยว่าล้นมาก ๆ นะครับ แค่ชุดแต่งรอบคันเนี่ยถือว่าคุ้มราคามาก ๆ นะครับ คาร์บอนแท้รอบคันครับ ตัวล้อเป็นล้อแท้ AMG แล้วก็ได้ในส่วนของเบรกหน้า ปั๊มเบรกหลัง 6 pot 4 pot นะครับ จานขยายมาครบนะครับ ด้านหน้าลิ้นทุกอย่าง canard ทุกอย่างนะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar แท้ทั้งคันกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่มาเป็นแบบตัวใหม่รุ่นใหม่แล้วเรียบร้อย ไฟรวมของเขาเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นมากสำหรับเจ้า E Coupe Facelift คันนี้ครับ นี่เนี่ยหลังคาแก้ว panoramic นะครับมาครบเลยนะครับหูกระจกนะครับมือจับนะครับตูดเป็ดข้างหลัง diffuser หลังทุกอย่างเป็นคาร์บอน Kevlar หมดนะครับปลายท่อลั่นๆ Akrapovic ครับภายในนะครับ AMG นะครับพวงมาลัยยังเป็นคาร์บอน Kevlar เลย เลขไมล์ที่สำคัญของเขาอยู่ที่ 86,160 กิโลเมตรครับ 86,160 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับเจ้า E Coupe 207 คันนี้ครับ ใครมองหานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปตกแต่งใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ เอาคันนี้ไปใช้งานแบบหล่อๆ ได้เลยครับ ตัวรถปี 2014 ครับจากเจ้า E Coupe คันนี้ครับ ตัวรถปี 2014 ครับ ราคาพิเศษพิเศษเลยครับ 1,659,000 เท่านั้นครับ 1,659,000 บาทเท่านั้น มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.79% รีบรีบโทรมาเลยครับ 095 000 5555 095 000 5555 AB Premium เปิดบริการทุกวันครับ